ถ้านั่งอย่างนั้นมัน
นะครับอุบัติเหตุ หมาตัดหน้า นี่ของพี่ครับเก็บไว้ครับ ครับ เจ็บตรงไหนไหมครับเนี่ย
ส่วนขานี่หมดแล้วครับ
อ๋อ
โอ้ วิ่งมาเร็วครับพี่
ไหวไหมครับเนี่ย
ไหวครับ
แล้วหมาตัวไหนหมามันตายไหม
ไม่ตายครับ
หมามันเยอะด้วยเนี่ย พี่เข้ามาข้างในก่อนเข้ามานั่งตรงนี้ก่อนไหวไหม
ชนหมา
หมาตัดหน้า มันมืดมืดมืดเกินไปตรงนี้
มันมืดวันนั้นก็ตรงเนี้ย
ครับ
ตรงนี้ไปที่น้ำตาลมาเนี่ย
ระวังเด้อ
ไม่ไกลมาก
มานี่มาพ่อเออ นั้นก็ชนบ่อยตรงเนี้ย
ครับ
มันมืด บอกเขา เป็นไรบ้างไหม
หัวกระแทกพื้นไหม ปวดหัวอะไรไหม
วันนั้นก็เด็กนักเรียนชนตรงเนี้ย เป็นเยอะแต่คนนั้นเป็นเยอะยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลย
รับโค้งพอดี
มันโค้งพอดีไง
เป็นอะไรมากวะเป็น
บ้านอยู่ไกลไหมครับเนี่ย
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไกลมากครับยังไม่ออก
ชนอะไรอ่ะ ชนห
หมาตัดหน้า
มาตัดหน้า ไปมึงไล่ต่อไปมึงอ่ะ เข้าบ้านไม่เอา
โอเคนะ ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขี่ได้ไหมครับ
ขี่ได้เหรอ
ได้อยู่นะ